นั่นแหละถ้าจริงมันต้องทำอย่างนั้นแต่ก็ว่าเราไม่ทราบ
แสนเท่าไหร่
920,000
920,000
เชิญเชิญเออเชิญเดิน
ท่านลองดูครับ แต่สอบใหม่เรียบร้อยดี
ดีครับดีครับ
ตั้งไว้เป็นเรียงดีมาก ไอ้หัวหน้าครั้งอยู่ไหนล่ะ
หัวหน้า
เออ
ทำไมหนุ่มอย่างวะ
เออ
เอา ข้าวปีไหน
ก็ต้องวัดความชื้นดูครับ
ไม่ข้าวปีใหม่ไหนเนี่ย
อ๋อปี
เอาที่ปีนี้ครับ
ปีนี้ใช่ไหม
ครับผม
ข้าวใหม่เลยนะ
ครับผมเข้าใหม่ครับ
อ้าวท่านลองดูหน่อย
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับไม่มีครับผม
ถ้าไม่มีกลิ่นไม่เข้าใหม่
ท่านลองอยู่สุพรรณมาเหรอฮะ
อันนี้ฝากครับยอด
เศษเศษเศษ
ฝาก
มันเกิน 30ใช่ครับมันไม่เกิน
มันเศษใช่ไหม ไปดูว่ากองโบเปล่า
ไปดูได้เลยครับ
ดูได้ไหมได้ครับผมได้ฮะได้ฮะหัวหน้าคลังถือแต่อาจจะมีแฟนหัวหน้าคลังถือ
ดูได้เลยครับได้เลยครับ
แล้วก็
อยู่ข้างบนบนเกาะเขา
อำเภอท่านหลายท่านมอบกันมาตามลำดับเพราะฉะนั้นอยู่ดีๆถ้าชาวนาไปตรวจเดี๋ยวจะหาว่าเราไปขัดขวาง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ใช่ผมอยากให้ว่าเพราะตอนนี้มีคนปล่อยข่าวว่า
ครับครับ
สต็อกลมเยอะ
เออครับครับครับ
นะ บอกไม่มีข้าวจริง
ครับ
เอาช่วยพวกนี้ยกให้ดูนะผมตากล้องเขาก็เก่งอยู่แล้วเขาถ่าย
ครับไปครับ
ไปนะ
ตามท่านตลอด
เพราะยังไง ท่านดูแลพื้นที่อยู่ ถ้ามีคนมาบอกว่าข้าวสุพรรณหาย
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
เดี๋ยวป๋าโกรธนะ
นายกรับประกันนี่นายกรับ
นายกมานายกมา
ใช่ไหมท่านนายกเลย
ประกัน นายกผมรับประกัน
รับประกันเลยนะ ถ้าหายน่าดูอ้าวเป็นไงพระเอก ขี่จักรยานมาเปล่า นี่แม่เขาคิดมากเลย หรือจะเข้าไปเก็บเอง ผมอยากให้เขาไปดูถ่ายให้มันเห็นว่าจริงๆแล้ว
ถ้าอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ไม่ได้
วันนี้ดูคลังขึ้นไปด้วยให้มันขึ้นไปก่อน ถ้าไม่ถล่มเราค่อยขึ้นไป คือเราทำตามนี่ครับหลักการเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลเขาก็ปล่อยข่าวว่า เขาอยากให้ระบายเยอะๆแต่กลัวว่าในโกดังของรัฐบาลเนี่ยโกดังข้าวนี่จะไม่มีข้าว หรือมีข้าวเน่าข้าวเสียซึ่งเขาก็อ้างว่ารัฐบาลไอ้พวก หน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยหมายความว่าทุจริตมาก นะซึ่งทีนี้มันก็จะ ทำให้คนมาซื้อเนี่ย ไม่สบายใจใช่ไหม เพราะทางโรงสีทางสมาคมโรงสีเดี๋ยวหนูถามก็แล้วกันเขาก็ยินดีจะมาซื้อข้าวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็อยากเห็นคือทางโรงสีเองเขาเชื่อมั่นอยู่แล้วเพราะเขาดูแลโรงสีของเขา แต่ว่าคนอื่นไม่เชื่อมั่น เราก็อยากให้เกิด ความ คล้ายๆกับมาดูด้วยความเพื่อความสบายใจ นะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยพยายามจะตรวจให้เห็นนะครับ ว่ามีข้าวจริงอยู่หมด เราจะประมูลข้าว ไม่ใช่ว่ามา ซื้อข้าวแล้วไม่มีข้าวส่งมอบอย่างเงี้ยนะครับ
อืมก็คือจะดูว่ามีข้าวจริงจากโรงสีที่
มีข้าวจริงแล้วข้าวคุณภาพดีอย่างตอนนี้ก็เห็นนี่นะครับ ข้าวคุณภาพดี นะฮะ เราก็ทีนี้ทาง ม็อบทางชาวนาในส่วนที่เขาไม่สบายใจเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาจะไปดูโกดังเขาเรียกว่าบุกโกดัง เราก็อยากให้เขาไป แต่ทีนี้เวลาเขาไปเนี่ยเราอยากให้ ทุกๆฝ่ายไปด้วยเพื่อจะได้เห็นด้วยตาของเขาเองเพื่อความโปร่งใส แต่ว่ามันก็จะต้องมีคนที่เป็นเชี่ยวชาญก็คือพวก surveyor เนี่ยคือพนักงานตรวจข้าวไปด้วย ไม่งั้นไปดูเองมันดูไม่ออกหรอกครับนะผมดูมา10 ปีแล้วยังดูไม่ออก ดูออกแต่คนสวยอย่างเดียว ว่าก็ขอบคุณทาง ม็อบนะครับ เห็นได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ย ทางม็อบเขาก็บอกว่า จะชะลอการไปตรวจโกดังไว้ก่อนสำหรับม็อบ เพราะเขา ว่าเขาจะหาผู้เชี่ยวชาญด้วย ในขณะเดียวกันก็ขอบคุณทางสภาทนายความ โดยเฉพาะนายกสภาทนายความคุณเดชอุดมไกรฤทธิ์ก็บอกว่า ขอให้ชาวนาใจเย็นๆ อย่าไปบุกตรวจ โกดังของรัฐบาลเอง โกดังข้าวเอง เพราะว่า เดี๋ยวจะเจอข้อหาบุกรุกเขาก็เตือนกัน ซึ่งก็เป็นผลดีนะครับ ขอบคุณสภาทนายความที่เตือน ทาง แกนนำชาวนาต่างๆ เพราะว่าเขาก็ต้องการให้เกิดความเรียบร้อย ในขณะเดียวกันทางสภาทนายเขาก็ช่วยชาวนาในการฟ้องร้องดำเนินคดีต่างๆ ซึ่งเป็นผลดีนะครับ ชาวนาก็ลดภาระไปด้วย แล้วเรานี่อยากให้ ทุกคนเนี่ยใช้ระบบกฎหมาย นะครับ ใช้วิธีการทางกฎหมาย อย่าไปใช้วิธีการว่าไปบุก โกดังแล้วก็ไปเปิดโกดังเองเพราะข้าวจะเสียหายนะครับ อันนี้อย่าไปเน้นว่าผมกลัวข้าวเสียหายนะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกฝ่ายที่นั่นได้ร่วมมือกันนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ผมเองเนี่ยก็ได้ในฐานะดูแลองค์การคลังสินค้า ดูแลกรมค้าภายใน ก็ได้กำชับว่า เราจะให้ความร่วมมือแต่ขอให้ทาง แกนนำชาวนาประสานว่าจะไปดูตรงไหนสงสัยว่าตรงไหนไม่มีอะไรเนี่ย ก็จะได้ดูแลให้เรียบร้อยทั้งหมด นะครับ ก็จะหมายความว่าจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน แล้วก็เชิญชวนให้ชาวนาให้โรงสีมาช่วยประมูลข้าวไปด้วย ตอนนี้หลายๆทุกฝ่ายเห็นใจชาวนาหมดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีว่าทุกๆฝ่ายเห็นใจชาวนาก็จะมาช่วยชาวนา นะครับ ก็จะเป็นผลดี ทั้งในแง่ที่รัฐบาลจะหาเงินโดยการขายข้าวซึ่งอยู่ในโกดังเรียบร้อยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทางแกนนำชาวนาที่ ดูแลชาวนาที่เดือดร้อนเนี่ย ได้ช่วยประสานเรานะครับ ว่าอยากจะไปดูที่ไหนยังไง แต่เราก็ขอรายงานล่วงหน้าไว้ว่าข้าวทุกอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่เรียบร้อยดี นะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่ในโกดังอย่างวันนี้ก็เป็นโกดังที่มาตรฐาน ไอ้นี่จริงๆแล้วผมตั้งใจจะไปตรวจที่นครสวรรค์